เห็นบ่ อู้ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูแซ่บเนาะค่ะต้มอึ่งแม่ไข่ใส่ใบบักขามอ่อนค่ะพี่น้องป๊าดอึ่งไข่มีแต่ตัวอวบๆเลยค่ะพี่น้องไข่แน่นๆเลยจ้ะอันนี้มวยสั่งแบบว่าเป็นอึ่งฟรีซมาด้วยค่ะจากเพจยายแตนแซ่บนัวเนาะค่ะอย่าทักมาซื้อกับหมวยด้วยค่ะหมวยบ่ได้ขายด้วยค่ะพี่น้องอันนี้เดี๋ยวจะว่าบ่บอกพิกัดอีกซื้อเพจเพิ่นว่ายายแตนแซ่บนัวเด้อจ้าเอา มาเด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันบัดนี้อืมแจ่วพริกป่นน้ำปลาพร้อม จำเขาก่อน อืม ตุ๋ยกับแจ่ว อึ่งตัวใหญ่ กระดูกเพิ่นจะแข็งค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ต้มเปื่อยแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวสิว่าต้มบ่เปื่อยอีกต้มชั่วโมงหนึ่งค่ะพี่น้อง สั่งมาว่าก็สั่งอันจักจั่นมานำ ร้านเพิ่นก็มีจักจั่นขายพร้อมค่ะพี่น้องแกะปีกออกให้เรียบร้อย อืม ไข่ ให้เบิ่ง คาเวียร์อีสานบ่เขาเอิ้น สดเอา ต้มกันง่ายๆเด้อค่ะพี่น้อง ใส่แต่อันเกลือน้ำปลาแล้วก็ ยายชู ซ้ำนี่ก็แซ่บ ตัวไข่ที่แบบว่าเพิ่นเป็น เป็นเจลก็มี เป็นเจลเจล แต่ว่าเราสิกินตัวแบบว่า ไข่แข็งๆเนาะค่ะพี่น้อง เห็นบ่ อู้ พี่น้อง อื้อหือคาเวียร์อีสาน ของแท้ ย้ำอีกเทื่อนึงเด้อค่ะพี่น้องว่า บ่ต้องทักมาสั่งกับหมวยเด้อค่ะอันนี้หมวยก็สั่งมากินคือกัน จากเพจยายแตนแซ่บนัว เดี๋ยวถ้าหาบ่พ้อสิแปะพิกัดไว้ให้นำ สั่งมาโลนึง เจ็ดร้อยบาท อันนี้ก็บอกราคาเด้อแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมีคนถามว่าเท่าไหร่ทำไมไม่บอก อันนี้ได้มาโลละเจ็ดร้อยพี่น้อง ความอยากหมวยว่าไข่ก็พอกินอยู่ค่ะพี่น้อง ขนาดว่าเป็นอึ่งฟรีซ มีแต่ตัวใหญ่ๆ แปดตัวโล ใหญ่แฮง กระเพาะเพิ่นค่ะพี่น้องนี่ กระเพาะ แมงไม้จะอยู่ในนี้ แต่ว่าถ้าไผกินก็กินได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นแฟบเพิ่นบ่มีแมงไม้แต่ถ้าตัวใดที่แบบว่าเพิ่นเป็น กลมๆพองๆมีแมงไม้ สดใส่กับแจ่ว มาเด้อค่ะพี่น้อง ไผมักกินกะมาแซ่บๆนำกัน ส่วนไผบ่กินกะ ขอโทษขออภัยค่ะ มัน หอม มีความส้มอ่อนๆของใบบักขาม ใบบักขามอ่อน ไผต้มบ่เป็นกะ เดี๋ยวแปะไว้ให้ค่ะพี่น้อง มีคลิปพาต้มอยู่ อันนี้ไข่เป็นเจลคือกัน อ่อนๆ ไข่เจียวแบบว่าไข่แบบว่าเพิ่นพร้อมจะคลอดนะคะพี่น้อง พร้อมจะออก ตัวนี้ยังแข็งอยู่ กระเพาะเพิ่น ไม่มี ไม่มีแมงไม้ บ่มีแมลงนะคะพี่น้อง สะอาด สมใจอยากค่ะพี่น้อง อร่อยมาก อากาศก็จังหนาหนาวนี่พี่น้องข้างนอก ลม เย็น ขนาดว่าเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ ลมแห้ง อากาศแปรปรวน อืม ตัวใหญ่หลายเนื้อขาโอ้ยแบบหลายคือกันตัวนี้ ไข่ อืม ตัวนี้ ใหญ่แฮง เอาตัวนี้เลยบ่พี่น้อง ใหญ่มาก ไข่ พอกินอยู่ค่ะพี่น้อง ถือว่าพอกินเลยแหละ เป็นอึ่งฟรีซที่แบบว่า โอเคเลยค่ะพี่น้อง ความอยากเนาะค่ะพี่น้อง โลละเจ็ดร้อยก็ซื้อกิน เพราะว่า ความอยากมันบ่คือกัน ว่ากันบ่ได้พี่น้อง อื้อหือ มีแต่ตัวใหญ่ๆอีหลีค่ะ อันนี้เนื้อเพิ่น อู้ตัวนี้ กระเพาะใหญ่แฮงมีแต่แมงไม้ค่ะพี่น้องนี่นี่ พู้นน่ะ อันนี้เป็นเศษแบบว่าแมลงที่เพิ่นกินค่ะ เพิ่นจะอยู่ในกระเพาะเพิ่นแบบนี้ เอาออก อืม กินอึ่งต้องกินไข่เพิ่นเด้อค่ะพี่น้องแซ่บ กินกบต้องกินเนื้อ แถวบ้านหมวยบ่มี ยังบ่ทันได้ออก ฝนตกว่าหั้นก็บ่มีค่ะพี่น้อง ก็เลยลองสั่งมากินเบิ่ง สมใจอยากค่ะ กินได้ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง สามโต ตัวใหญ่ ลางเทื่อค่ะตัวน้อยก็สี่โต เพราะว่าไข่เพิ่นมัน มันแฮงกินหลายก็เลี่ยน บางคนก็กินหลายก็วิ่งปวดหัวจั่งซี้นะ เรากินแบบว่า พอประมาณพอดีแล้วก็กินให้หายอยากนะคะพี่น้อง สดร้อนๆเนาะจ้ะ ต้มใส่ใบบักขามอ่อน ใส่อ่าข่าตะไคร้ใบบักกูด แล้วก็ใส่หอมแดงนำหน่อยหนึ่ง ปรุงรสชาติก็ง่ายๆเลยค่ะหมวยใส่น้ำปลา ผงนัวแล้วก็เกลือ แค่นั้นเลยค่ะพี่น้องจบเลยถ้าหมวยกินสดล้วนหรือว่ากินมูมามกินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า
พี่น้องอร่อย
แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ